ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะ มีหลายมีหลายอย่างที่ต้องโปรโมท
มีความเห็นยังไง
เราก็ต้องมีการปรับให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงเรื่องฝุ่นแล้วหมูกระทะเนี่ยอย่างที่ เกาหลีหรือที่ไหนเขามีกันเนี่ยเขามีเครื่องดูดที่ที่ proper ที่ที่จริงจังอะนะคะที่จะสามารถเอาควันออกไปได้ เราก็ต้องพัฒนาตรงนั้นก่อนเพื่อจะผลักดันได้ แต่แน่นอนเมื่อเมื่อเข้ามาเรามีหลาย ๆ หลาย ๆ เมนูที่ introduce ให้ต่างชาติรู้ได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นอิงว่ามันก็ถ้ามีเมนูที่อร่อยแล้วมี culture ของคนไทยเข้าไปอีกนิด อิงว่ามันก็ทำให้ผลักดันตรงนี้ได้ดีนะคะ แต่แน่นอน ทุก ๆ อย่างไม่ใช่แค่เรื่องอาหาร เราก็ต้องดูสถานการณ์นั้น ๆ ด้วยนะคะ ไม่ใช่โอ้เราพูดกันไปตอนนั้น แล้วพอมาตอนนี้เราก็จะดึงเรื่องเลยว่าโอ้มันแอนตี้กันอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะ มีหลายมีหลายอย่างที่ต้องโปรโมทค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจจะสะพัดเท่าไหร่คะประมาณ
ได้เลยค่ะ
ครับ งานสงกรานต์ตอนนี้คณะทำงานที่รับผิดชอบนะครับก็จะมีการประชุมในแง่ของรายละเอียดแล้วก็ในสัปดาห์หน้าคุณแพทองธารกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็จะได้มีการประชุมกันเรื่องเกี่ยวกับงานมหาสงกรานต์ World Water Festival ซึ่งเราคาดหมายว่าจะสามารถสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศในเดือนนั้นเนี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ทั่วทั้งประเทศด้วยใช่ไหม
ทั่วทั้งประเทศเราต้องการให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาเยี่ยมชมประเทศไทยในวันสงกรานต์ในเทศกาลสงกรานต์เนี่ย ตระเวนไปทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดขึ้นอยู่กับโปรแกรมต่างๆที่เหมาะสมครับ
เรื่องสภาล่มเมื่อวานในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคจะกำชับสส ให้อยู่เข้าร่วมองค์ประชุมยังไงบ้างคะเพราะว่า
ค่ะก็แน่นอนนะคะต้องต้องกำชับอันนี้ในพรรคอยู่แล้วค่ะ ว่าก็ การประชุมทุกครั้งก็มีความสำคัญทุกครั้งอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปร่วมมันมีความสำคัญอยู่แล้วซึ่งคิดว่าสสหลายๆท่านไม่ใช่ของทางพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวนะคะทุกท่านที่เป็นสสที่ถูกเลือกมาโดยประชาชนก็จะต้องทราบอยู่แล้วว่าว่าว่าการประชุมมีความสำคัญค่ะ